พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Revelation M อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เขามีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เข้ามานั่นก็คือเซิร์ฟเวอร์ Battlequake นั่นเองครับ ข้อดีของเซิร์ฟเวอร์นี้เลยคือท่านผู้ชมสามารถที่จะเอา costume ที่ท่านผู้ชมมีในเซิร์ฟเวอร์เก่าๆอ่ะมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้ครับ เงื่อนไขก็คือว่าท่านผู้ชมจะต้องเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เล่นไปสักระยะหนึ่งก่อนครับจนกว่าเมนูสืบทอดที่อยู่ด้านบนจะขึ้นมาครับแล้วก็แตะเข้าไปได้เลยครับเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกตัวละครที่ต้องการสืบทอดเครื่องแต่งกายมาจากตัวละครใดครับและตัวละครตัวนั้นจะต้องเลเวล60 ขึ้นไปด้วยนะครับและตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นคืนกำไรการเติมเงิน 2 เท่าซีซั่น2 ด้วยนะครับ ใครที่เป็นสายเติมซื้อแฟชั่นขอบอกเลยว่าห้ามพลาดครับ เพราะว่ามีโอกาสที่เราจะได้รับชุดแฟชั่นแบบถาวรไปเลยทั้งเซ็ตแถมยังได้กล่องแฟชั่นชุดฮันบกไปเลยแบบฟรีๆและถาวรด้วยนะครับ รวมไปถึงคำสั่งลดอีก 6 ชิ้นครับผม อันนี้คือสำหรับคนที่ย้ายเซิร์ฟเวอร์นะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศพร้อมกันเลยละกันนะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ชื่อว่า Battle Quake นะครับเลือกให้ถูกเซิร์ฟเวอร์นะสำหรับอาชีพยังคงมี 10 อาชีพเท่าเดิมเลยนะครับผมรีวิวไปหลายอาชีพมากแล้วนะครับอาชีพล่าสุดที่ผมรีวิวไปก็คือนี่เลยครับ Tidecaller นะครับผมสายสนับสนุนอย่างสวยครับใครสนใจก็ตามไปดูคลิปเก่าได้ แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่น Gunslinger ครับเพราะว่าผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับใช้ปืนคู่อย่างเฟี้ยวมีมอเตอร์ไซค์ด้วย ส่วนเพศชายหญิงเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนได้ทุกอาชีพนะครับยกตัวอย่าง Paladin กันละกันครับ Paladin จะมีเพศชายกับสาวน้อยหรือว่าโลลิเท่านั้นแต่ว่าผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ไม่มีอะไรแบบนี้นะครับพอเลือกอาชีพได้แล้วก็มาแต่งหน้าทำผมกันเล็กน้อยนะครับซึ่งตัวเกมเขามีมาให้ค่อนข้างดูดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่พอใจก็ไปเปลี่ยนได้นะ และตอนนี้มีเผ่า Night Folk มาแล้วนะครับก็คือจะเป็นหูจิ้งจอกนั่นเองครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเลือกแบบเป็นมนุษย์ธรรมดาไปก็แล้วกันครับเป็นไงโอ้โหไม่ต้องแต่งเองละมั้งเนี่ยหล่อขนาดนี้ส่วนใครจะแต่งก็เต็มที่ครับปรับได้ค่อนข้างละเอียดบริเวณใบหน้านะ ถ้าจะปรับนมใหญ่อะไรอย่างนี้ปรับไม่ได้นะครับได้แค่บริเวณใบหน้าพวกสีเสืออะไรต่างๆ เท่านั้นครับและปรับได้ค่อนข้างละเอียดเลยด้วยและที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือตอนนี้เขามีคำสั่งข้าม quest แล้วนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับหรือเป็น ID เก่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นใหม่ตั้งแต่แรกครับใช้ระบบข้าม quest ได้เลยทันที หลังจากนั้นเดิน quest อีกแป๊บเดียวครับเราก็จะได้รับปีกเอาไว้บินบนท้องฟ้าแล้วนะครับผมโคตรชอบเลยเกมนี้เราบินได้เลยแบบอิสระครับหลังจากนั้นเนี่ยแวะไปดูด้านบนนะครับที่มีเมนูซ่อนอยู่ครับแล้วก็คำสั่งขายดีนะครับแล้วก็ไปดูด้านซ้ายครับมันจะมีเครื่องแต่งกายขายอยู่เห็นไหมครับนั่นแหละเราสามารถที่จะซื้อแสงอรุณเทพได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องเติมเงินนะหยกอันนี้คือหยกต้องเติมเงินใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถซื้อมาใส่ได้เลยทันทีครับและไม่ใช่แค่ชุดนะครับเครื่องประดับเขาก็แจกครับเป็นหมวกอนุบิสแบบนี้เลยครับผมอ่ะรับให้เรียบร้อย และด้วยความสงสัยของผมครับผมเลยลงทุนไปสร้างตัวละครหญิงมาครับโอ้โหชุดโคตรดีอ่ะเป็นไงซื้อเลยซื้อเลยชุดดีขนาดนี้ไหนดูทรงผมสิ โอเคอันนี้พอนึกภาพออกครับอารมณ์ประมาณคลีโอพัตราอะไรแบบนี้เนาะ พอได้ชุดมาแล้วก็ไปที่เมนูได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่คำสั่งแต่งกายเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนชุดเลยก็แล้วกันนะครับผมเป็นไง ดูดีดูดีแต่ว่าทรงผมไม่เปลี่ยนนะเอาแบบนี้แหละ และถ้าเกิดใครมี costume เยอะครับตอนนี้เขามีการแบ่งหมวดหมู่ตามเซตแล้วนะเผื่อเรามีชุดนี้อยากจะใส่ชุดนี้อะไรเงี้ยก็สามารถตามหาได้ง่ายขึ้นครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายเอามากๆครับ ไหนๆก็มาเล่นเซิร์ฟใหม่แล้วครับขอดูบรรยากาศการต่อสู้ด้วยชุดอียิปต์ซะหน่อยกันละกันนะครับผมเป็นไงโอ้โหเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เล่นอาชีพปืนคู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ครับนอกจากปืนคู่แล้วยังมีลูกซองอยู่ด้านหลังด้วยนะครับที่ผมชอบเลยคือเขามี skill ทำให้ stun หรือว่าล้มด้วยนะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากครับไป PVP นี่น่าจะต้องเปิดด้วยท่าที่ทำให้ล้มก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับผม โอเคศัตรูตายอย่างรวดเร็วครับมากับพรรคพวก The แบก <laughs> แบกกันเพียบเลยครับผมสู้แป๊บแป๊บตุย ยังไงครับโอ้โห สบายสบายเลยอันนี้ขนาดผมยังไม่ค่อยได้อัปเกรดนะคือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมข้าม quest มาเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลที่เป็นพวกเครื่องป้องกันต่างๆอุปกรณ์ต่างๆมาให้เราใส่อยู่แล้วนะครับแล้วมันก็มีแจกอยู่ในจดหมายอีกอันหนึ่งด้วยเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันแล้วกันครับก็คือมันจะเป็นกิจกรรมของเขาอะถ้าเลเวลถึงตามที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติม แต่ว่าก่อนจะไปดูนั้นขอสู้กับบอสซาร่าก่อนกันแล้วกันนะครับแม่ยังคงสวยงามเหมือนเดิมครับสวยทั้งแผนที่สวยทั้งตัวละครครับผม มา แป๊บเดียวเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้ว <laughs> มากับเดอะแบกโอ้โห ถ้าเกิดว่าเลเวลเราต่ำๆเหมือนกันหมดอะมาสู้ก็จะใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับนี่เป็นไงเขาแปลงร่างครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหลบไม่ทัน โอ้โหโดนไป3ดอกล้มเลยครับไม่เป็นไรครับผมจบอย่างรวดเร็วเป็นไงมากับเดอะแบกครับแป๊บเดียวจบคราวนี้เรามาลอง PVP ดูกันบ้างดีกว่าครับมาถึงผมเปิดด้วย skill ที่ทำให้ศัตรูล้มก่อนเลยครับที่เหลือก็ประเคนครับมีท่าอะไรก็ใส่ใส่ไปให้หมดแน่เป็นไงมีถอยด้วย เน้นคนเป็นหลักครับโอ้ดูจากเลือดแล้วผมน่าจะชนะได้ครับผมไม่ปาระเบิดไปอีก สะใจจริงๆหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนโอ้ยผมล้มไม่เป็นไรอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เรียบร้อยครับผมก็เพลินดีเหมือนกันนะมือปืนเนี่ย ส่วนของฟรีเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะที่เป็นคำสั่งโบนัสนะครับเข้าไปแล้วดูด้านขวานะครับก็จะเป็นคำสั่งโบนัสอีกทีหนึ่งครับแล้วก็ดูด้านซ้ายครับมันจะมีรางวัลเลเวลอยู่นี่ครับเห็นไหมเขาแจกของรางวัลตามเลเวลนะครับพอดีผมรับไปก่อนนั้นนี้แล้วนะมันมีแจกเลเวลต่ำกว่านี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลสูงขึ้นเมื่อไหร่ลองแวะมาดูนะครับมีแพ็คอุปกรณ์ด้วยเป็นไงไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มหาให้มากมายครับแค่เก็บเลเวลให้ถึงก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ costume เพิ่มก็มานี่เลยครับคำสั่งรุ่งโรจน์พอเราคลิกเข้ามาดูแล้วเขาจะมีเป็นแอนิเมชันให้ดูเลยครับและเราก็จะเห็น costume ด้วยนะฮะว่ามีชุดอะไรบ้างครับอย่างเช่นกรณีนี้ก็จะมีชุดของสาวน้อยนะครับอารมณ์ประมาณแบบนางฟ้าส่วนผู้ชายกับผู้หญิงมาในธีม Beauty and the Beast หรือว่าโฉมงามกับเจ้าชายอสูรนั่นเองครับเรียกได้ว่าทั้งหล่อทั้งสวยไม่แพ้กันเลยครับ ส่วนใครที่อยากได้แล้วก็อันนี้จะต้องเปย์นิดนึงนะครับ500หยกนะครับผมก็จะสามารถมาเปิดได้ก็ต้องลุ้นๆกันไปว่าจะได้หรือเปล่าครับส่วน costume อีกอันนึงเนี่ยมันจะอยู่ในเมนูม้วนใช่ไหมมันคือ Battle Pass นั่นเองครับเดี๋ยวขอลองดูตัวละครหญิงหน่อยสวยไหมโอ้ก็ใช้ได้นะอันนี้ผู้ชายนี่ผู้หญิงเนาะชุดก็จะเป็นราวๆนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เติมเงินเนี่ยก็จะไม่ได้ชุดนะมันจะต้องเติมเงินนะครับมาถึงขั้นล้ำค่าถึงจะได้ชุดนั่นเองนะครับและไอ้พวกนี้ก็คือเป็นของรางวัลตามเลเวลของ Battle Pass เนาะท่านผู้ชมสามารถไปเช็ค quest ได้ที่ด้านขวาเนาะแต่ละวันเขาจะมีอะไรให้ทำบ้างก็ทำตามที่เขาบอกได้เลยเพื่อสะสม EXP นะครับเลเวลยิ่งสูงก็ยิ่งได้รับรางวัลเยอะมากขึ้นตามไปด้วยส่วนระบบที่อัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมคือเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับเขาบอกว่าตอนนี้เราจะถ่ายรูปได้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูด้านซ้ายมันจะมีสภาพแวดล้อมนะครับที่เพิ่มเข้ามาเลยคือเราสามารถกำหนดทิศทางลมได้ด้วยแล้วก็ความแรงของลมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูดิว่าต้นไม้จะเปลี่ยนทิศทางหรือเปล่า เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนไปตามทิศทางลมเนาะใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราเอาทิศทางลมน้อยหน่อย ต้นไม้ก็สั่นไหวน้อยลงหรือเปล่าหรือผมรู้สึกไปเองก็ไม่รู้นะแต่ผมว่ามันได้อยู่นะครับและนอกนี้จะมีการจัดแสงด้วยนะครับนี่อันนี้น่าจะเห็นชัดเลยนะครับเป็นตัวละครเราเนาะอันนี้แสงธรรมชาติก็คือโอ้ คือเนื่องจากว่าตอนนี้พระอาทิตย์น่าจะตกดินไปแล้วครับก็เลยอาจจะแบบมัวๆนิดนึงครับ นี่คือแสงแท้จริงครับ และนี่คือย้อนแสงและนี่ก็คือแสงข้างโอ้โหก็คือเรียกได้ว่าไม่ต้องรอพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกก็ได้นะครับเราสามารถจัดแสงได้ดีในระดับหนึ่งเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะ